สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ English with เดียวกันอีกครั้งนะคะห่างหายกันไปนานหลายสัปดาห์เลยนะคะโอเควันนี้จะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะที่มักจะออกเสียงผิดกันนะคะวันนี้มีมานำเสนอด้วยการเจ็ดคำก่อนนะคะดูซิว่ามีคำว่าอะไรบ้างเริ่มจากคำนี้ค่ะอ่า ให้ทุกคนลองอ่านสิคะคำนี้อ่านว่าอะไรเอย่ยแซลมอนใช่ไหมหลาหลายคนก็อ่านว่าแซลมอนนะคะแซลมอนแซลมอนนะคะจริงๆคำนี้นะคะเป็นคำที่มีสองพยางนะคะคำนี้จะเน้นพยางหน้านะคะเวลาอ่านออกเสียงเราอ่านว่าแซมซมอนแซมมอนแซมมอน นะคะคเราไม่ได้อ่านว่า s แ l ลแซ l ชัดขนาดนี้นะคะอ่านแค่ออกเสียงเหมือนกับคภาษาไทยว่าแซแซแซนะคะ salmon salmon ม่นมน,มน,นะคะไม่อ่านว่าม่อนนะคะนะคะเวลาอ่านออกเสียงนะอีกครั้งนะคะ salmon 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 ะค,ะคำนี้ก็คือปลาแซลมอนนั่นเองนะคะใครอยากกินปลาแซลมอนต้องออกเสียงว่าอะไรนะคะแซลมอนแซลมอนโอเคถัดมาค่ะคำนี้อู้ใครๆก็อยากได้นะคะเพชรนั่นเองอ่านว่าอะไรคะอ่าหลายๆคนอาจจะอ่านว่าดิมอนดิมอน ใช่ไหมคะคำนี้อ่านออกเสียงเน้นพยางหน้านะคะเวลาอ่านอ่านว่า diamond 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 เวลาอ่านอ่านให้ชัดนะคะ diamond พยางหลังเราไม่ได้เน้นเสียงนะคะไม่ได้อ่านว่ามอนนะคะ diamond แค่นั้นเองคะ่ะต่อมาคะ่ะ คำนี้นะคะอืมเห็นกันบ่อยเธอเธอเธอช่วยโปรโมทอันนี้ฉันหน่อยสิอ่าช่วยโปรโมทร้านให้ฉันหน่อยเช็คอินให้หน่อยนะคะอ่าโปรโมทนั่นเองถ้าเป็นภาษาไทยเรามักจะอ่านกันอย่างนี้นะคะเวลาอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะเราเน้นพยางหลังนะคะออ่านออกเสียงว่าพอร์ข้างหน้านะพอร์ promote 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 นะคะอ่านไม่ได้เอาว่า promote ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอ่านออกเสียงแค่ว่า pr pr, pr promote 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 แค่นี้เองค่ะนะต่อมาค่ะคำที่4แล้วนะคะง่ายจังคำนี้นะคะเจอบ่อยมากเลยนะคะวันนี้นั่นเองความหมายว่าวันนี้ Today ใช่ไหมทุกคนอ่านว่า Today นะคะเวลาอ่านออกเสียงจริงๆแล้วคำนี้เราเน้นพยางหลังแล้วก็พยางหน้าเราออกเสียงแค่นิดเดียวเองค่ะเธอ today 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 นะคะไม่ต้อง today today อย่างนั้น today อย่างนี้นะคะ today today แค่นี้เองค่ะ ต่อมาคำที่ค่ะค่าคำนี้เป็น verb นะคะเป็นคำกริยานะคะคของคำว่า success ที่เป็นคำคำนามนะคะ success ที่แปลว่าความสำเร็จคำนี้ก็คือเป็นคำกริยาแปลว่าประสบความสำเร็จนะคะทำให้สำเร็จนั่นเองอ่านว่า succeed succeed เน้นพยางหลังนะคะ succeed ไม่ใช่ succeed นะคะ succeed succeed ต่อมาค่ะคำนี้ได้ยินบ่อยใช่บ่อยนะคะทุกคนก็น่าจะอ่านออกกันอยู่แล้วแล้วคิดว่าตัวเองอ่านถูกใช่ไหมคะมักจะอ่านกันว่า business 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 ใช่ไหมแปลว,ว่าธุรกิจนะคะจริงจแล้วคำนี้ออกแค่สองพยางคเองค่ะไม่ใช่ business นะคะ คำนี้เราอ่านออกเสียงเน้นพยางหน้านะคะเวลาอ่านเราแทบจะไม่ออกคำว่าซิเลยนะคะเราอ่านแค่พยางหน้าและหลังนะออกเสียงว่า business ได้ยินไหมคะมันแทบจะเหลือแค่สองพยางเองนะคะ b i l l นะคะ bell คำหน้านะคะแล้วก็ ness นะคะ business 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 bus business business นะคะไม่ใช่ business business ไม่ใช่ได้เน้นไม่ได้เน้นขยางที่สองว่าซินะคะอ่ามันรวบเหลือแค่สองพยานยเองค่ะเป็นเบลข้างหน้านะคะแล้วก็เนส business business นะคะโอเคคำสุดท้ายนะคะคำนี้หลายคนตกมาตายบ่อยๆนะคะ แปลว่าความสะดวกสบายนะคะ,ะทุกคนมักจะอ่านว่า comfortable comfortable มีหลายแบบเลยจริงๆคำนี้เราอ่านออกเสียงแค่3พยางเองค่ะนะคะเน้นพยางหน้านะคะอ่านออกเสียงว่า comfortable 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 Com มันจะอ่านเหมือนกับเป็นคำว่าขยางแรกแค่ว่า c o m f แค่นั้นนะคะ c o m f แค่นี้แล้วก็ t a b l e คำว่า fort เนี่ยแทบจะหายไปเลยนะคะแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ,อ,ะอีกครั้งนะคะ comfortable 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 c o m f นะคะนิดเดียวเองค่ะ comfortable comfortable อ่านให้เร็วขึ้น comfortable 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 นะคะทวนอีกหนึ่งรอบเนาะทั้ง7คําคำวันนี้นะคะเจอบ่อย,อ,ยอ่านให้ถูกต้องนะคะออกเสียงให้ชัดเจนนะคะคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรนะคะไม่ใช่แซลมอนนะอ่านว่าแซลมอนแซลมันแซลมัน,มนไม่ใช่ม่อนเหม่นนะคะแซลมัน salmon คำที่สอง a m o n d ไม่ใช่ไดมอน n d นะ diamond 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 คำที่สามอ่านว่าอะไรคะเน้นพยางค์หลังค่ะพอพอ promote ข้างหน้าไม่ต้องโปรไม่ต้องออกเสียงสระโอชัดนะคะออกเป็นพอพอ promote promote โอเคต่อมาค่ะคำที่สี่เน้นพยางหลังค่ะออกข้างหน้านิดเดียวค่ะ today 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 ต่อมาค่ะคำที่ห้าเน้นพยางหลังค่ะ succeed. succeed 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 ต่อมาค่ะคำที่หกเน้นพยางหน้า นะคะมีแค่สองพยางนะคะไม่เน้นคำว่าซินะคะอ่านว่าไงคะ business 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 และคำสุดท้ายนะคะอ่านแค่สามพยางเองค่ะเน้นพยางหน้านะคะอ่านว่า comfortable <fortable. S 2> Com comfortable comfortable โอเคหวังว่าทุกคนจะกลับไปฝึกกันนะคะ วันนี้นำเสนอแค่7จ็ดคำก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังจะมานำเสนอคำใหม่ๆอีกนะคะลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย